สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาวางเลขธูปกันนะคะ ซึ่งวันนี้เลขธูปวันนี้นะคะก็คือ แน่นอนอยู่แล้วค่ะว่าเป็นเลขหนึ่ง ห้า แล้วก็สามค่ะ ทีนี้จะเน้นตรงๆเลยนะคะ ห้าหนึ่ง ห้าสาม สามหนึ่งค่ะ ทีนี้ เราก็จะมาเน้นที่เลขแปลงนะคะ เราจะเน้นที่หมายเลข สิบเจ็ด สิบแปดค่ะ แปดห้า แปดสามค่ะ เลขสามตัวนะคะ เราจะใช้ชุดวินค่ะ ชุดวินตัวเลขนี้นะคะ หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปดค่ะ หนึ่ง ห้า สาม หนึ่ง ห้า เจ็ดนะคะ หนึ่ง ห้า แปด ก็ขอให้เข้าทั้งสองตัวแล้วก็สามตัวนะคะ จากนั้น ก็จะเป็น หนึ่ง สาม เจ็ดค่ะ หนึ่ง สาม แปดนะคะ แล้วก็ หนึ่ง เจ็ด แปดค่ะ ต่อไป มาที่หลักห้านะคะ ห้า สาม เจ็ดค่ะ ห้า สาม แปดค่ะ แล้วก็ ห้า เจ็ด แปดนะคะ หลักสามค่ะ สาม เจ็ด แปดค่ะ นี่ค่ะ วันนี้นะคะก็ให้เลขธูปมาหนึ่งห้าสาม เน้นที่ห้าหนึ่ง ห้าสาม แล้วก็สามหนึ่งค่ะ เลขรองนะคะ สิบเจ็ด สิบแปด แปดห้า แปดสามค่ะ และจะแถมอีกหนึ่งตัวนะคะก็คือ แปด เจ็ดค่ะ เลขสามตัวนะคะได้แปลงออกมานะคะ หนึ่งห้าสาม หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าแปดค่ะ หนึ่งสามเจ็ด หนึ่งสามแปด หนึ่งเจ็ดแปด ห้าสามเจ็ด ห้าสามแปด ห้าเจ็ดแปด สามเจ็ดแปดนะคะ เอาละค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดี กับเลขธูปนะคะ แห่งวังคำชะโนด วันนี้ก็ขอขอบคุณผู้ติดตามคลิปขอให้โชคดีทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ ถ้าโชคดีแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ติดตามคลิปกันต่อไปนะคะ